เดี๋ยวขอดูรองเท้าคุณสำรินหน่อยนะคะ
นี่
ซื้อมาซื้อ
ยังไม่ได้โดนฟุตบอลเลยครับเนี่ย
อย่างกิฟต์อ่ะ
โอ้รถขนนักฟุตบอล
ดีนะเนี่ยมีลูกเขย
1 2 3 4 5 6
นี่ข้อดีของการมีลูกเขยเยอะนะคะ
ครับ ทำที
ท่าสวยแต่ว่าไม่ใช่ท่ายิงนะท่าล้ม วันนี้เป็นวันแห่งสุขภาพนะคะ เราจะมีฟุตบอลนัดพิเศษค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้นักบอลของเราเอ๊ะหน้าตาคุ้นๆเหมือนนักดนตรีเลยนะคะเฮ้ยสำรินโอ้
นี่ครับอีกคนนึงครับ
สำราน เฮ้ยยังไงคะ โอ้นี่ไม่ได้แค่ทำสวนอย่างเดียว นี่จะเป็นช่างฟุตไอ้อะไรนะนักฟุตบอล
นักกีฬา
ไหวไหมไหวไหม
ไว้ครับสู้ๆครับ
เป็นลูกนะนั่นเป็นพ่อนะ อย่าแพ้พ่อนะ
กองนาย
เดี๋ยวขอดูรองเท้าคุณสำรินหน่อยนะคะ
นี่
ซื้อมาซื้อ
ยังไม่ได้โดนฟุตบอลเลยครับเนี่ย
อย่างกิฟต์อ่ะ
ยังกิฟเลยครับ
ใหม่มากยังไม่ได้โดนฝุ่นด้วยซ้ำ
ยังครับ
ซื้อมาประมาณ3 เดือนแล้วจำได้นะ
ใช่ วันนั้นไม่ได้ไปครับวันนั้นติดภาระ
<laughs> ไป โอ้นี่เขยเล็กโอ้ยแต่ถ้าคนเนี่ยหน่วยก้านดีมากเลยนะโอ้โหอาจารย์หน่อยไหวไหม
พี่ครับอัดพลังมาเต็มที่เลยครับ
โอ้โหอันนี้ท้องกับใครมาเนี่ย <laughs> พี่ตุ๊กอยู่ทีมแม่ทองนาคใช่ไหม พี่ตุ๊กอยู่ทีมแม่ทองนาคใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปรู้จักคู่แข่งที่นู่นเนาะ
เบอร์9ก็29เลยครับ
โอ้ยสวย
29ครับ
สวยมาก
โอ้โหรถขนนักฟุตบอล
ดีนะเนี่ยมีลูกเขย
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าวมันกี่คนน่ะสนามหนึ่ง
ฮะ สนามกี่คนนะพี่ตุ๊กวันนี้
ประมาณ 7-8 คน
7-8 คนวันนี้เราไม่มีเปลี่ยนเลยเนี่ย
7-8 คน <laughs> ห้ามเหนื่อย
ห้ามเป็นอะไรเด็ดขาด
ก็วิ่งออกเฉยๆเลย
โอ้โหไม่ได้ห้ามเป็นอะไรเลยเนี่ยทีมเนี้ย
นี่ข้อดีของการมีลูกเขยเยอะนะคะ
ครับ ทำทีมฟุตบอลได้เลย
ค่ะทำได้ทุกอย่างค่ะโอเคไป
เจอกันที่สนามครับ
จ้า ท่านประธานไปเหรอคะ ท่านประธานขึ้นฝั่งนู้น ไปค่ะท่านประธาน ปิดเองเลยจ้า
กำภู รัชนี
สวัสดีค่ะ
ปรากฏว่าเรามาถึงท่านสส
โอ้โหเจอท่านสสอีกงานหนึ่งแล้วนะคะ
ซึ่งรักฟุตบอลมากนะครับ
ชอบที่สุด จะ นี่ก็พาพบฟุตบอล
โอ้โห
เอา
แต่ไม่เข็ด
โอ้
ครับ
ชอบ
ไปอยู่ในหัวใจ
ครับชอบ
ครับ
แล้วนะคะ
อยู่ในสายเลือดเลยครับ
ในสายเลือดเลยนะคะ
รักฟุตบอลและรักชาวบ้านด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นลีลาของ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
พ่อดูแลสุขภาพ
สส
ก็
ด้วยนะครับ
ท่านสส
ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับ ครับ
ตามสบายเลยพี่
ครับขอบพระคุณครับ
บาดเจ็บตั้งแต่ยังไม่ลงสนามเลยเหรอคะ
save ไว้ก่อนครับ save ไว้ก่อน
ส่วนนักดนตรีของเราก็ค่อนข้างจะฟิตมากนะคะ ได้ข่าวว่านอนกันกี่โมงนะ
ตี 4ครับ
โอ้ยังฟิตอยู่ ช่างสำราญไม่ได้ใช้แรงขามานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ 5-6 ปีแล้วครับ
โอ้โห ขาลีบหมดแล้วเนี่ยไม่มีกล้ามเนื้อเลย <laughs> ใช้แต่แรงแขนใช่ไหม ทำไมพุ่งมาหาเราอย่างเงี้ย โอ้ย หมา เกือบชน ไหวปะเนาะเบอร์เก่า เอาละค่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับ ทีมคู่แข่งหน่อยนะคะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์นะครับ
เป็นอาจารย์ทุกท่านเลยเหรอคะ
ใช่ทั้งนั้นเลยครับเล่นสนามนี้เล่นกี่คนครับท่านอาจารย์ฮะ
โอ้โห
ก็เล่น7 คน 9 คนรายได้
ท่านเป็นอาวุโสกันทั้งนั้นเลยนะคะ
แต่ฝีเท้าไม่อาวุโสนะครับฝีเท้าสดมาก
ได้ใช่เคยเห็นคนเพชรบุรีนะ
ครับ ครับ
เล่นบอลยันไอสูงอายุเลยนะคะ
แต่ละท่านครับผม
ไหวไหมคะคุณสำรินคะ
แค่วอร์มก็เหนื่อยแล้วครับ
แค่ว่า เราน่าจะได้เปรียบในเรื่องลูกโหม่งนะ ดูจากหน่วยก้านแล้วเรา180นะเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้า หรือว่าศูนย์ไหนคะ
ศูนย์ถ่วงล้อครับ
ศูนย์หก เอาละค่ะนี่คือ2ทีมนะคะ อีกทีมหนึ่งชื่อทีมอะไรคะ
ชมรมบ้านลาดครับ
คน
คนรักบอลครับ
ชมรมคนรักบอลนะคะ ชมรมคนรักบอลบ้านลาด
เฮ้ยเร็วบอลมาหมดเลยวิ่งดิวิ่งดิเร็วมารีบมา
ระหว่างทีมน้ำพริกแม่ทองนาคนะคะกับทีมชมรมคนรักบอลบ้านลาด
ตามายืนหลังนี่มา เฮ้ยมานี่ หน้ามันก็ได้
นั่งได้ลูกนั่ง
โอ้โหหน่วยก้านแต่ละท่าน
นั่งได้เลยลูกนั่งข้างหน้าได้เลยลูก
เอาละเกมเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เสื้อสีดำนี่คือทีมน้ำพริกแม่ทองนาคค่ะ โอ้โห พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก ยิ่งโอ้โหข้ามคาน โอ้โดนแล้ว1-0ค่ะ พี่ตุ๊กตัดบอลได้ อึ๊บยิงใกล้โอ้โหไม่ตรงกรอบ จะโดนลูกที่สองไหม เรียบร้อย2 ลูกแล้วจ้า พี่ตุ๊กโอ้โหลีลาสุดยอด โอ้โห กำภูได้บอลนะคะ ดูลีลาการเลื้อยการลากนี่ ส่งมาพี่ตุ๊กค่ะพี่ตุ๊กส่งกลับให้พี่กำภู แต่โดนตัดบอลไปได้เรียบร้อยค่ะ พี่สำราญ <laughs> พี่สำราญจะชุดเอง หลังจากโดนไป 4-0 ก็มีการปรับตำแหน่งการเล่นเล็กน้อยนะคะโดยคุณกำภูไปเล่นเป็น แบ็คแล้วก็ให้อาจารย์ซอนกับอาจารย์เจอาจารย์หน่อยขึ้นมาเป็นศูนย์หน้านะคะ เอาละค่ะพี่ตุ๊กได้ลูกแล้ว ดูซิว่าพลังเด็กๆจะเป็นยังไงอาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อยโอ้ย โอ้ย
ประตูเซฟชิบเป่งเลยเว้ย
ประตูเซฟหรือว่าเสาประตูเซฟ อ้าวคุณเล็กไปอยู่ท้ายไปอยู่เป็นแบ็คนะคะทั้งคู่จับคู่กันนะคะกำภูกับเขยเล็ก พี่ตุ๊กอยู่กลางค่ะเป็นตัวจ่ายโอ้โหวิ่งเร็วมาก จานซอนวิ่งเร็วมากโอ้ยนิดเดียว อ้าวพักเบรกพักครึ่งค่ะพักครึ่ง
อะไรวะ ครึ่งแค่ครึ่งแรกเขาได้4 ประตูบอลเรา
โอ้ 4 ประตูเลยครับพี่น้องครับ
โดนไม่เยอะนะ
บอลเรา
โอ้โห
อย่าง
โดนไม่เยอะโดนไป
มากกว่านี้ก็
4 ประตูเอง
วอลเลย์บอลนะครับ
ปกติน่าจะ14ตา
ฮะ
14ถ้าตอนหลังเขาแปลกันเล่นๆแล้ว ของเรายังไงต้องถามอาจารย์ฉลุย <laughs> เกมเป็นไงบ้างครับโค้ช อาจารย์แก้ไขยังไง
แก้ไขไม่ได้
แก้ไขไม่ได้
แก้ไขลำบาก
ต้องเปลี่ยนต้องเอาหานักเตะใหม่
คุณต้องวิ่งให้ดีกว่านี้สักหน่อยอะไรเดินมีจะเดินอ่ะฟุตบอลเดินมันสู้คนวิ่งเขาไม่ได้
หมดแรง เราจังหวะจ่ายยังไม่แน่นอน
น้ำหนักน่าจะลดลงไป1 กิโลแล้วล่ะ
นักเล่นของเราอ่ะอายุน้อยนะคะ เราก็หาว่าพี่สำลินอยู่ไหนเอาพี่สำลินเป็นประตูเหรอ เราก็เอ๊ะไม่เห็นพี่สำลินได้บอลเลยดูไกลๆดูไม่ออกว่าเป็นพี่สำลินไง โอ้โดนไปเท่าไหร่กี่ลูก
4-0
เซตที่2นะคะหลังจากพักไป15นาทีค่ะ
ขอบพระคุณนะ
โอ้โหขอบ
พี่ตุ๊กเชิญครับ
พี่มืด
เชิญครับ ขอบพระคุณท่านสสนะฮะ
ครับเพชรบุรีต้องของหวานครับนะครับหวานจับใจ
ใช่ค่ะ
บ้านขนมจิรานันท์
คนก็หวาน ครับเฮงๆรวยๆครับ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะ
น้ำเค็มในรถกับเค็ม
ครับ
น้ำใจงาม
ขอบพระคุณท่านสสครับขอบพระคุณครับ
เฮ้ยเข้าเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าจะเข้าโอ้ตีไข่แตกแล้วค่ะอาจารย์หน่อยอาจารย์หน่อย โอ้ย เฮ้ย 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 เรื่องราวเป็นยังไง ขาอ่อน
ท่าสวยเหรอ
ท่าสวยแต่ว่าไม่ใช่ท่ายิงนะท่าล้ม พี่ลานล้มใหม่ โอ้ โอ้ โอ้ย ท่าสวยอีกแล้ว ทุ่มเทสุดๆ โอ้ยสำราญ เย้ ตลาด
คนชมรมคนรักฟุตบอลบ้านลาดนะครับนำโดยท่านสส อภิชาตินะครับท่านก็ให้เกียรติกับทีมเรามากๆเลยนะครับให้เรามาซ้อมออกกำลังกาย
ค่ะ เป็นไงคะน้ำหนักลงไหม
นะครับผมว่าน่าจะลงไปอย่างน้อย2 กิโลนะ ผมว่านะ
ส่วนไหนคะที่มันลดลง
ครับ
คิดว่าส่วนไหนคะ
นั่นน่ะสิฮะพุงนี่แหละครับ
ค่ะ
พุงน่าจะลดลงนะ
ค่ะสกอร์ไม่เอานะ
ครับผม
ไม่เน้นนะคะไม่เน้นสกอร์นะคะ
ไม่เน้นนะครับวันนี้เป็นกีฬาเพื่อสุขภาพนะฮะ
แต่ได้เห็นท่าสวยของคุณสำราญนะคะ
ครับ โอ้
ล้มสวยค่ะ
เอ้ยคุณสำราญ คุณเน้นท่าอย่างเดียวเหรอคุณไม่เน้นประตูอะไรเลยเหรอ
ยกเท้าขึ้นไม่ไหวครับ
โอ้ยอาย
แล้วถ้าล้มยังไงล้มให้สวยล้มให้โลกจำค่ะ
เท้าหนักไปหน่อยยกไม่ไหว
ขอบพระคุณท่านสส
<laughs> ค่ะ
ขอบพระคุณท่านสสมากๆครับผม
กีฬาสร้างสุขภาพสร้างมิตรภาพครับ
จริงค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนรินบ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผัก